ต่อไป หนังสือชุดทักษะพัฒนาการนะคะ ภาษาไทย ทีนี้เปิดตามครูฝนเลยค่ะ เปิดตามครูฝนเลย เด็กๆดูนะคะ หน้า 12 และ 13 สองหน้าเลยนะคะ เด็กๆมาดูกันคำสั่งว่าเขาให้ทำอะไร ครูฝนจะอ่านให้ฟังนะคะ เขียนสระตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่สัมพันธ์กัน อีกรอบนะคะ เขียนสระตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่สัมพันธ์กันเอามาดูคำแรกเลย คำแรกนะคะคำว่า กระทะ กรออะกระทออะทะกระทะ เอาเด็กๆก็อย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประสระอะด้วยนะคะ ต่อไป ถือ ถออือ ถือ ต่อไปนะคะ เท้า ทอเอาเทาโท เท้า คำต่อไป มะลิ มออะมะลออิลิ มะ มะลิ ต่อไป โต๊ะ ตอโอโตจี โต๊ะ ต่อไป กออเกาะ คำต่อไปนะคะ เท ทอเอ เท แพะ พอแอะ แพะ เตา ตอเอาเตา เชอ ชอเอเชอ แพ พอแอแพ โกะกอโอโกจีโกะทีนี้ครูฝนก็จะทำตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ1คำ ตัวอย่างคำว่ากระทะ กรออะกระ ใช่ไหมคะเราก็เขียนเลยเขาบอกว่าให้เขียนตามรอยเส้นประเขียนที่สระนะคะ เขียนเลยกรออะกระต่อไปทออะทะก็สระอะอีกแล้ว เราก็เขียนเลยนะคะ อ้าวทีนี้พอเราเขียนตามรอยเส้นประที่สระเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่ให้สัมพันธ์กันดูเลยภาพไหนที่เป็นกระทะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆโยงเลย โยงมาหากระทะเลยนะคะส่วนคำต่อไปครูฝนก็จะให้เด็กๆลองทำเองกันนะคะอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะ แล้วก็โยงเส้น จับคู่ไปหาภาพแล้วส่วนรูปภาพเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะครูฝนก็จบแล้ว2หน้าคือหน้า12และ13เด็กๆอย่าลืมอ่านคำทบทวนด้วยนะคะ ค่ะ ระบายสีอย่าลืมนะระบายสีให้สวยงามเลยค่ะครูฝนก็สอนจบแล้วนะคะเกี่ยวกับหนังสือชุดทักษะภาษาไทยค่ะ